นาเอลขาแม่ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม นาเอลเราต้องปรับความเข้าใจกันครับลูก
เปิดเปิดอกคุยกันก่อนแล้ว ฮะ
เราเราต้องปรับความเข้าใจคุยกันไม่ไม่ไม่ฟ้องพ่อที่สายตาค่ะ
ไม่เปิดเลยเหรอ
นาเอลคุยกับแม่ก่อนไม่ต้องทำหน้าเจ้าเล่ห์ เรามีเรื่องต้องคุยกันนาเอล
นะแม่มีเรื่องจะคุยด้วยเนี่ย
นาเอลแม่ขอคุยด้วยหน่อย ทำไมเวลาพ่อมาแล้วน้องไม่ให้แม่อุ้ม
ทำไม ทำไมอ่ะ
แม่ขอกอดก็ไม่ได้หรอ
ได้ไหม ได้ไหม
เนี่ยเนี่ยชอบทำเหมือนแม่ไม่อยู่ในสายตา
แม่ขอกอดได้ไหม
แม่ขอกอดได้ไหม มองพ่อเหมือนแบบแม่คนนี้ใครผู้หญิงคนนี้ใคร นาเอลกินนมแม่อยู่เลยนะเมื่อกี้อะ
อืมพ่อกอดครับพ่อกอดนายเอว
นาเอล
แม่เรียกแม่เรียก
นาเอล
แม่เรียก
อยู่ตรงนี้ค่ะ แม่อยู่ตรงนี้ค่ะ
แกล้งไม่เห็นแล้วแกล้งไม่เห็นแล้วแกล้งไปแล้วคือคือบูอาไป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 
นาเอล
ไปปีนดู ปีนดูปีนดูไปเออ